เลขเด็ดม้าสีหมอกหวยม้าสีหมอกมาแล้วนะคะเป็นเลขเด็ดตระกูลม้านะคะที่ช่อง สาม เอ นำให้ท่านผู้ชมรับชมทุกงวด เสิร์ฟแบบร้อนๆก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ม้าสีหมอกนะคะเป็นม้าสีหมอกหวยซองนะคะ ที่ช่อง สาม เอ นำมาฝากทุกท่านนะคะถ้าพร้อมแล้วเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะงวดนี้เขาให้มาราธอนคือเจ็ดนะคะด้านบนนะคะ เด่นสี่รองเจ็ดนะคะมีสี่ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก นี่เลยนะคะแม้ถ้ามางวดที่หนึ่งตุลานี่คงเป๊ะๆเลยนะคะเจ็ด หนึ่งนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะนี่เลยด้านล่างนะคะ มาราธอนคือห้านะคะ มาราธอนคือห้าเด่นสามรองห้านะคะเด่นสามรองห้านะคะมีสาม สี่ สาม แปด ห้า สี่ ห้า แปดนะคะนี่คือด้านล่างนะคะของม้าสีหมอกนะคะด้านบนด้านล่างครบเลยนะคะนี่เลยนะคะ ดูดีๆพินิจพิเคราะห์ดีๆนะคะเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ เลขเด็ดตระกูลม้านะคะซึ่งช่อง สาม เอ นำมาฝากทุกท่านให้รับชมทุกงวดก่อนใครเพื่อนเลยนะคะอยากถูกหวยต้องดูช่องนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ